นอในรถที่พี่อยากได้ผมก็เอามาลงประมูลแต่ผมก็ไม่ confirm ว่าราคาที่พี่สู้จะได้หรือเปล่าไง
โอ้โหเฮียเอ้ย
โอ้โห
เราไม่โคตรเฮียเลยวะ
เรือ เรือ
โอ้ยนี่กูว่าในไฟเนี่ยคันเนี้ยตัวบัมเลยเผลอๆแม่ง บิ๊กเท่าจี๊ปเท่าห้าร้อยโลเลยมึงเนี่ยคันเนี้ยใช่ปะ
นี่พวกพี่ทำอะไรกันไม่ได้แล้วดิเพราะมันห้ามมันกด story แล้วอะ
ใช่ไอ้งดไม่เท่าไหร่หรอกนั่งเซ็งเรื่องรถประมูลกันอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยงอมกันมาหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย
ทำไมอะพี่งอมทำไมอะ
นี่เฮียเสียดายไอ้ไอ้จิ๊บสี่ประตูดิ
ไอ้คันใหญ่อะนะ
เออ จริงๆคันนั้นแม่งโคตรแพงสุดในงานนะเว้ยถ้าพูดตามตรงอะ
ใช่
แต่มันก็ขับบนดินมันก็
ไอ้เหี้ย
ไม่
เท่าไหร่
คือถ้าเอาตามตรงอ่ะเรื่องการใช้งานอ่ะคันนั้นอ่ะแม่งควร
แต่มันเป็น เหินเขาสี่อะ
แม่งควรสามร้อยวัตต์เจมด้วยเฮียอย่างต่ำอ่ะ
จริง
พูดตามตรงเลยถ้ากูอยู่นะมันไม่มีราคาแค่นั้นหรอกกูบอกเลยถ้ากูประมูลได้อ่ะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นกบที่แบบนั่งสี่แล้วมันคิดดูข้ามน้ำข้ามเขาแล้วมีสี่กระบอกตำรวจจะจับยังไงวะ
อืม
อืมจบไปที่ไหนสองร้อยหกสิบห้า
คือถ้าสมมติว่า
เออจบโคตรถูกเลยเฮีย
เออถ้าสมมติถ้าสมมติว่าคันนู้นอะหิ้วคนหิ้วคนไม่มีบูสี่ใบอะก็หายสี่ใบ ไอ้คนไม่มีบูหายสี่คนคือหายสี่คน หายแน่
แต่ได้ที่สมมติผมตีราคาวัดเจมเท่าไหร่นะล้านห้า ทั้งหมดมันสองร้อยหกสิบห้าก็ตกสามสามร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านสี่ร้อยล้านคันนั้น
ๆอืม อืม
ไม่แต่เอาตามตรงมึงตีแบบนั้นก็ไม่ได้ เพราะว่า เอาจริงวัดเจมอ่ะคนไม่ได้รับมาล้านห้าทุกคนหรอก
ถูก
อ่า get get พี่ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนจังหวะแรกเลยถูกไหม
ใช่เพราะถ้าเกิดอย่างกูเข้าประมูลเนี่ย กูใส่ไปสี่ร้อยเมตรอ่ะแต่โทษทีนะกูซื้อมาเม็ดละแสนแปดนะเว้ย
อืม
อือ
อืม
ใช่ถ้าเอากูคุ้มสัสๆเลยนะ
ไม่แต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 ่มันแต่มันแต่มันไม่ถึงสี่ร้อยเมตรนี่ที่เรารับมาที่ไอ้เรา
ใช่ใช่แต่ถ้าของพี่กับผมรวมกันนะเกือบสี่ร้อยอยู่นะ
เฮ้ย
เพราะ
เดินกลับ
เออพี่ราคามันอยู่ระหว่างทางที่เขาใช้รถคันนั้นเนี่ย
เดินกลับ เดินกลับ
อันนั้นคือราคามัน
ไม่แต่ประเด็นคือมันขายต่อไม่ได้แล้วไง
เดินกลับ
อ่าอันนี้ก็ถูกพี่มันผมไม่ให้ขายละ
อืม
ขายสล็อตก็ไม่ให้แบบอะไรก็ไม่ได้อะ
อืม แต่ก็ดีนะมันจะได้แบบหมดข้อคอรหาไป
ผมว่าแล้ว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 ผมสู้เอารถดึงกลับมาแล้วผมว่าขายใหม่ดีกว่า
ก็ดี
เดินกลับ
สบายใจกว่า
ก็ดีก็ดี ใช่ใช่ก็ดีก็ดีมันสบายใจกว่าจริง ไม่เถียงเลย
เดินกลับ
แบบจะประมูลยังไงหรือยังไงก็จะค่อยว่ากัน
เฮ้ย ซื้อสล็อตแก๊งซาเวียได้ปะเขาบอกว่าห้ามซื้อขายหลังปีใหม่นี่เราก็ซื้อก่อนปีใหม่ดิ
เขาเหมือนเขาไม่ให้แล้วนี่
เหรอ
ใช่ เนี่ย
เฮ้ย
เออแล้วอยากรู้สล็อตเอ็มดีอะเจ้เป็นไงบ้างอะ
ไม่รู้เงียบเลย ยังไม่ขายมั้งเพราะเมื่อวานก็เห็นเขาไล่ขายพวกแบบพวกเกาะพวกไอ้ยาวิ่งอยู่
อ๋อ
แต่ก็ยังไม่มีใครมาติดต่อนะว่าใครจะซื้อ
ก็เพราะเมื่อวานเขาเขาถามผมผมก็บอกว่า ได้ถึงยี่ห้าแล้วเขาจะขายอ่ะ ก็หลังยี่ห้าคือไม่ไม่ละ
ถูกไหม อ่ะ
ไวเบครับค่ะ
เลขสี่สามหนึ่งครับ ถ้าไม่กินเหรอไม่กินด้วยกัน
หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับ
ก็รับเรทเท่าไหร่นี่
สองแสน
ขอบคุณครับ
โอเคไหมนี่เป็นไรหรือเปล่า อืม เอาดีเอาดีมีอะไรหรือเปล่า
เซ็ง เซ็ง
เซ็งจริง
งอม เศร้า
<laughs>
ทำเฮี้ยดีวะ วันนี้เป็นวันที่กูตื้อมากๆ
อืม ตอนแรกก็เข้าใจตอนแรกก็เข้าใจอยู่นะเรื่องการประมูลที่ไม่ให้โอเวอร์ดูไว้เข้าอ่ะ
โคตรตื้อเลยเนี่ย
ตอนนี้แม่งเริ่มไม่เข้าใจแล้ววะ ตกดึกยิ่งขึ้น อารมณ์ก็เริ่มอยู่เหนือเหตุผล
เนี่ย พี่ต้องลด
เดี๋ยวรอ นี่นี่เขาอันนี้เขารับรถกันวันที่เท่าไหร่นะหลังจากเปิดใช่ปะ
น่าจะใช่พี่
เฮ้ย แม่งขับกันว่อนเมืองหรือขับผ่านใครยากก็ยิงยางไม่ให้หมดเลยสัตว์ ใครมีปัญหาก็เรียกกูเลยยื่นมาเลยไอ้เหี้ย
ก็กูบอกเลยว่าถ้าเอารถประมูลใหม่มามาขายจุดสิบอะกูยื่นด้วยไอ้สัตว์ แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
ชุนหนอ
เหี้ยกูยื่นแม่งหมดอะไอ้เหี้ยไม่สนอะ
แต่รอบรอบนี้พี่อยากได้ขนาดไหนสุดอ่ะ
รถกบสี่อะไร รถกบสี่กับเฟอร์ ถ้าอยากได้จริงๆอะแต่ถ้าเอาจริงๆถ้าเลือกถ้าแบบได้ประมูลก็อยากได้เฟอร์มากกว่า มันถามเหมือนมันอยากได้คำ
ล้อไม่เท่าคนอ่ะพี่ดูดิ
โอ้โห
สำหรับพวกกูล้อไม่มีความหมาย
ใหญ่จริงนะอันเนี้ยมันใหญ่จริง
เอ้ยเอางี้
เหี้ย
ขอขอไปขับลองขับเล่นได้ปะ
ไปเดี๋ยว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  ไปอยู่มั้งไม่เป็นไรหรอก
อันนี้คือมึงอนุญาตแล้วนะไอ้เว้ยขึ้นไปดิ
ได้เลยพี่มัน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 ก็มันออกไปแล้วนี่แบบว่าเขาซื้อเสร็จแล้วนี่
มึงเติมน้ำมันก่อน
เป็นไง
อื้อหือ
ใช่เหรอมันเป็นสเตาเดี๋ยวนี้ อุ้ย
มากูช้ำอีกรอบ นั่งคันเดียวนะยกไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
แอลกอฮอล์เก้าเปอร์เซ็นต์ก็สูง
ไม่ได้พี่
ฟิลแม่งโคตรกูดเลยวะ
กินโคโรนาไหม เฮ้ยมันฟองมันขึ้น
นี่คือเขาลง handling มายัง
โคโรนาไหม
ลงแล้วพี่แต่ยังไม่ได้แต่งนะนี่ไม่ได้แต่งเลย
ไม่ได้แต่ง
เดิมๆเลยที่เสกเสกเดิมๆเลย
อย่าไปกินไม่ก็อย่าไปกิน
เดิม
เดี๋ยวผมกินเอง
อ้าว
แต่
จบแล้ว
แต่ว่าแดดแต่งได้ไม่ใช่เหรอ
นั่งสี่นะตอนนี้เรานั่งสี่นะตอนนี้เออใช่แต่งได้
แล้วทำไมแดดไม่แต่งอ่ะ
ยังไม่ทันไง
เฮ้ยแต่มันเอาไปเปลี่ยนเสียมก็ได้มันอยู่ปะ
อย่างเงี้ยพี่ขับเงียบๆอย่างนี้แหละ คันนี้มันเหินเขานิ่งจริงพี่ลองเดี๋ยวพี่ลองเขาหน้าเนี่ย
หรอ
นิ่งผมว่านิ่งกว่าเคียร์อีก
เฮ้ยใช่หรอ
ไม่รู้ส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวผมเลย
เอา ติดที่อะไรเมื่อกี้
เนี่ย ว่าน้ำหนักรถมันเหมือนมันดีกว่าเนี่ยเห็นปะจังหวะมันลงอ่ะ
คือมันลงแล้วมันเกาะขาวว่างั้นเถอะ
ไม่ต้องกินไม่ต้องกิน
ใช่ใช่
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องกิน
เราไปวิ่งในน้ำได้ปะ
ลองดู
บึงไอรีมันวิ่งได้ปะวะไอ้อ้วน
มันจะล่าไหม ผมไม่อยากขับให้มันช้ำใจ
ชน
ผมพี่ก็มีนี่ไง Ford Ranger Raptor ไงตอนที่ประมูลได้อะ
พี่ว่าเขายังไม่ลงพี่พี่ว่าเขายังไม่ลง handling
ลงแล้วพี่
ใช่เหรอทำไมชนสองทีครึ่งหลอดอ่ะ
ไม่ได้แต่งหรือเปล่า
มันยังไม่ได้แต่งหรือเปล่าไม่งั้นงั้นก็พี่ดำก็ลองให้ให้แดดแต่งก่อนดิ
ไม่พี่ว่าพี่ว่ายังไม่ลง handling พี่ว่ายังไม่ลงชัวร์
เหรออาจารย์แฟกบอกลงแล้วนะ
ใช่ ใช่เหรอเนี่ยมึงดูดิดับละ
ใช่พี่
น่าจะยังปะ
รอปรับอีกมั้งผมไม่แน่ใจ
ดับปะเนี่ย ไม่แล้วนี่เป็นหิมะด้วย ดับแล้วไอ้เหี้ย
โยกอะไรผมแต่ง
ซ่อมดิเดี๋ยวมึงลองแต่งให้เต็มเต็มดิ เดี๋ยวมันเป็นที่แอดมินนั่งวะ
เกี้ยวพี่ สตาร์ท เลยครบละ
แต่แต่ขับไปบึงบึงไอรีดีกว่า เฮ้ยไอ้เหี้ยแค่แต่งเปลี่ยนขนาดนี้เลยวะ
แล้วก็ผมบอกเลยมันยังไม่แต่ง
โอ้โหไอ้เหี้ย คือพอออกตัวเมื่อกี้แบบรถพุ่งหน้าเลยอะ
พี่อ้วนอย่าเพิ่งช้ำพี่ พี่อ้วน
ไม่ทันละกูเมาละ
พี่อย่าเพิ่งงอมพี่
ไปฝากบอกซาเวียให้กูด้วยนะ
ว่า
ขับคันนี้กูเห็นเมื่อไหร่ยางแตกอย่าร้อง
<laughs>
เฮ้ยไอปรับให้มันแบบไม่มีหิมะสักแป๊บได้ป่าวะ อยากลองอ่ะ
ไม่ได้พี่
โอ้ยเฮียรถแม่งน้ำหนักโคตรดีเลยว่ะอ้วน แม่งโคตรเกาะถนนเลยว่ะ
โง่ balance มันดีจริงพี่คันเนี้ย
เออ
ก็ตอนผม test ผมขับแบบหยุดกลางเขาได้มันเหินมากดแตะปุ๊บกลับรถกลางเขาได้เลย
ไปบอกซาเวียดีกว่าอย่าขับให้กูเห็น
พี่คิดดิเขา
เฮียนั่งสี่แม่งแรงกว่าอีโวอีกสัตว์
เขาไปแล้วเขาใส่สีอะไรนะไอ้แดงชมพูเขาอะ
มีน้ำหนักปะเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
น่าจะหกสิบโลไม่ใช่เหรอคันประเภทนี้
ใช่
ไม่นะผมว่าไม่น่าได้ใส่มานะในรถพรมแดง
ไม่นะรถกบรถเกียร์ก็มีนะหกสิบโลนะ
แดงที่แล้วยัง
ใช่เหรอพี่ ตอนตอนเขาถามผมบอกไปแล้วไม่มีอะดิ
โหเฮียรถแม่งโคตรดีเลย โหน้ำหนักรถแม่งดีมากอ่ะคือเหมือนเหมือนว่ากูไม่ต้องกด ซ้ายขวามันจะกลับมาตรงกลางให้เองอ่ะเก็ตปะ เหมือนมันดึงกลับมาตรงกลางให้เองอ่ะ
มันเป็น handling ไอ้นี่ด้วยแหละพี่ไอ้รถเบลเลอร์อะพี่ที่มันจะ ไอ้ มันทรงตัวให้เองอะพี่
เออเนี่ย
เออ
กลางอากาศนิ่งกึบ
บึงกะลีตรงไหนไว้อ้วน mark ดิ
ตอนนี้พี่
ไปบึงกะลีดิดีมันข้ามน้ำได้ป่าวะ
ผมว่าข้ามได้พี่
ผมก็ว่าข้ามได้
น้ำอาจจะข้ามได้แต่ไม่น่าจะข้ามอารมณ์กูได้ตอนนี้
ไอพี่ของพี่ยังมี Ford Ranger Raptor อยู่ไงถูกไหมล่ะ
โถ่ไอสัตว์เอ้ยออกจากบ้านก็พังเลยเฮีย
โหนั่งสี่ด้วยเหี้ยเอ้ย กบนั่งสี่
อืม เหินก็ข้ามน้ำแล้วไม่ต้องขับเลย
เย็ดแม่ <laughs> แค่ แค่เหินก็ข้ามน้ำแล้วอ่ะ เอายาวๆทางยาวๆเลย
<laughs>
เฮ้ยเฮียเหมือนรถมันสูงไว้อ้วนมันเหมือนมันสูงกว่ากว่ากว่ากบกว่าเขียดเลยอ่ะมันมันรถมันไม่ลอยในน้ำอ่ะเข้าใจปะเหมือนยางมันยางมันไอ้นี่อ่ะดูดิเห็นนะ
โอ้
เหมือนยางมันไถพื้นตลอดเวลาเลยอ่ะ
โอ้โห
ไอ้ยซ่อมซ่อมแบบเต็มๆให้ดิจะลองซิ่งดู
พอแล้วมั้ง
กลับมาประมูลรอบที่แบบว่าดูไวโอเวอร์ประมูลได้ด้วยหัวแม่งน่าจะมันกว่ารอบนั้นอะ
พอแล้วมั้ง
จริงนะพี่ เอาไหมเอาแบบเดี๋ยวรอบที่พวกพี่ประมูลผมเปิดให้เสนอรถคนละคันเอาไหม
พอแล้วมั้ง เป็นไปไม่ได้หรอกมึงมึงช่วยพูดในสิ่งที่มันเป็นไปได้หน่อย
เอ้าก็พี่เสนอในรถที่พี่อยากได้ผมก็เอามาลงประมูลแต่ผมก็ไม่ confirm ว่าราคาที่พี่สู้จะได้หรือเปล่าไง
โอ้โหเฮียเอ้ย
โอ้โหเรือ
แล้วมันโคตรเฮียเลยวะ
เรือ
โอ้ยเฮียตำรวจจับไม่ได้หรอกก็บอกให้อย่างเงี้ยคือถ้ามันถ้ามันนั่งสี่กระบอกแล้วมันข้ามบึงใหญ่อย่างงี้แบบชิวๆอ่ะ นี่มาเซ ไลแคนนี่จมไปหมดแล้วไอ้เฮีย โคตรเฮียเลยรถสัตว์
ไปพี่กลับบ้าน
เออกลับบ้านแล้วเดี๋ยววะ มาขับให้ช้ำเลย คนเดิน นอนกูบอกให้ มาร์คดิมาร์คที่บ้านดิ
ก็ผมบอกแค่ว่าซาเวียจะขับผ่านให้ผมเห็นนะแค่นั้นแหละ
ไม่กูเลี้ยวในน้ำด้วยได้เดี๋ยวกูเลี้ยวในน้ำได้ด้วยไอสัตว์ โอ้โหดู balance รถแม่งโคตรเจ๋ง ไปได้หมด ดูดันไม่เกรงใจใครคันนี้ของจริง อุ้ย มันไต่ขอบได้ปะเนี่ยไอ้ไม่ใช่แบบข้ามข้ามขอบได้เหมือนกบกับเขียดปะเนี่ย
ผมว่าน่าจะได้นะพี่
ฮัล
ถ้า
เฮียพี่ชาย
โหลครับ
มันมาขนาดนี้แต่ผมว่ามันไม่น่าใช่
ว่าน่าจะได้
อ่าอันนี้ใช่ที่โพสต์หาวินนี่หรือเปล่าครับ
ปัญหานะการไต่ไต่ขอบของมันอะ
อ๋อเอ่อมีมีคุยกับคนในแก๊งทศของทศกัณฐ์ไปแล้วครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับผม
นี่ไปดูดิ barrier มันยังไม่ถึงล้อเลยอะ
พอละมั้ง จะอวยอะไรขนาดนั้นล่ะ
เออมึงพูดเอาเฮียอะไรวะ
อ๋อก็พี่ถามมาเมื่อกี้พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
โอ้
นี่ขนาดหิมะแล้วลื่นๆนะเนี่ย
เฮีย เฮียความแฟร์อยู่ที่ไหน
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูทำแก๊งมาตั้งนานไอ้เฮียสรุปกูห้ามเข้าประมูล ไอ้เคกูมาเจอคันนี้กูงงแดกเลย
โอ้ยนี่กูว่าในไฟเนี่ยคันเนี้ยตัวบัมเลยเผลอๆแม่ง บิ๊กเท่าจี๊ปเท่าห้าร้อยโลเลยมึงเนี่ยคันเนี้ยใช่ปะ แบบความแรงของ
แต่ความถึกมันแต่แต่ความถึกมันไม่ใช่ไงพี่ดูดิ
ความถึกของ ไม่ใช่แต่หมายถึงว่าไอ้เหี้ยชนกันเด็นเลยนะเว้ย
ก็จริง ก็เป็นรถเล็กมาหม่งมันมันก็
เดี๋ยวลองดูดิ
เอ้า
อ้าว
มีรถบัสพี่
อ๋อ
ว่ารถบัส
<laughs> ตกใจ
ว่ารถบัสคันเนี้ย แล้วก็เป็น ซี แปด ผมว่ามันน่าจะมุดว่ะพี่ถ้าเกิดเอาไปชน C ปง ซี แปด อะไรพวกเนี้ย
ลองดูปะล่ะ
เออ
นี่ดีกว่ามันมี ที่ที่แบบกบกับเขียดทำได้ดูเลยคันนี้ทำได้ไหม แล้วก็คันอื่นทำไม่ได้ที่ที่มันแบบ นี่หน่อย เอาแบบ กำแพงสูงๆเลยกูจำได้ ยกตัวอย่างกำแพงร้านแดง เฮ้ยทำไม่ได้เว้ยแต่มันไอ้กำแพงร้านแดงนะแต่เขียดทำได้คันเดียวป่ะอ้วน
ใช่พี่ไม่เกียรทำได้คันเดียวพี่
ลองที่อื่นดิ อยากไปลองชนรถคนอื่นดูอะ ทางคือทางความเป็นจริงคือเราเราเจอซาเวียใช่ป่ะคือ อย่าให้อย่าให้มันได้ขึ้นรถคันเนี้ยอยากลองชนรถอะขอลองชนหน่อยดิ
ได้พี่ข้างหน้า
ไปไหนอะ
รถรถรถเขาบักพี่
โทษโทษโทษครับ รถเขาบักหรือรถที่แอมมี่เป็นบักวะเนี่ย
เออผมว่ามันเริ่มแปลกแล้วพี่การชนมันเริ่มแปลกๆว่ะ
เออมันเป็นแปลกๆว่ะ เห็นปะ
ว่าไม่ใช่ละ
กูว่าไม่ใช่ <laughs> กูว่าไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ
ขอให้แม่งเป็นอย่างนี้ไปตลอด
<laughs>
แต่ว่าเริ่มไม่ใช่ละดูจากการชนคงชนขอบมันอะเนี่ยเริ่มแปลก
เออ เออมันเป็นแปลกๆวะชนคนชนขอบมันแปลกๆวะ
สมน้ำหน้า ขอให้แม่งเป็นอย่างนี้ไปตลอด
เออทำไมวะทำไมชนทำไมทำไมชนขอบแล้วมันเป็นอย่างงี้วะ
ๆเอ้ยแต่เมื่อกี้ชนรถมันแข็งปักเลยนะ
ผมว่ามันน่าจะยังบั๊กอยู่เฉยๆป่ะพี่
เออ ทุกคันเลยนะ
น่าจะยังไม่ได้ลง handling ป่ะ
ไม่มันลงแล้วพี่แต่มันไม่ไม่ไม่ลงไม่มีทางเป็นขนาดนี้ไม่ไม่มีทางขับได้ขนาดนี้
ไม่รู้
แต่ในข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียบ้างแหละถูกไหมรถ
ก็เข้าใจอยู่แต่ทำไมมันถึงชนแล้วมันเป็นแบบอย่างนั้นเลย
เออมันแข็งปักเลยเมื่อกี้
แต่ตามหลักตามหลักมันมันต้องชนแล้วมันเออใช่มันต้องแบบไปอีกแบบอะ
มันต้องกระเด็นนิดนึง
โอ้โหแต่ balance สมดุลรถไม่โคตรดีอะ ลองอีกทีไหม
ได้พี่เนี่ยพี่เจอรถเนี่ยหน้าหน้าหน้าแลนแดงอ่ะพี่ซัดเข้าไปเลย
รับเลยนะเต็มเต็มเลยนะ
ซัดเลยเนี่ย เอ้าก็นี่ก็ปกติ
อ้าวก็ปกตินี่หว่า
เออเนี่ยแต่แต่อันนี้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 แปลก
อ๋อแรงชนมันไม่ได้ขนาดนั้นนี่หว่า
เออเนี่ยพี่ดูดิอันนี้โคตรแปลกเลย
ไม่ต้องดูกันชนหน้ารถเห็นปะ แรงชนมันไม่ได้ขนาดนั้นอุ้ย ก็ตามแรงรถแหละ ตามแรงรถแหละ ไปแล้วกลับบ้านแล้วกู โอ้เฮียแต่รถแม่งก็ไอ้นี่อยู่ดีวะ ไม่เป็นไร
กูแคบ
อันนี้พี่รักก็ไม่กินเหรอคะ
ไม่รู้จะเป็นรสชาติอย่างนั้น
หนูว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้
อ้าวทำไมเลือกพี่เอกแค่นั้นพี่วัน
หลุดไปไหนมา
แคบ
อ๋อมันแคส
มัน มันแคบมันออกจาก section แลนแนวมันแคบอะ
อ้าวชิบหายฮิวผิดคน
เจอแท็กกูตัดยางตั้งแต่ก่อนออกเมืองแล้วบอกให้คันเนี้ย ตาค่าค่าค่า ค่าพี่ดีค่าพี่ดี
เปลี่ยน เปลี่ยนในเมืองไม่น่า
ค่าไหน